สวัสดีค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ต้องอยากมีสุขภาพที่ดีสุขภาพที่แข็งแรงกันนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำตัวนี้เลยค่ะ G Herbal เขาเป็นอาหารเสริมค่ะ ช่วยบรรเทาอาการภูมิแพ้นะคะ ช่วยให้ร่างกายไม่ป่วยง่ายนะคะ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับร่างกายค่ะ มาดูส่วนผสมหลักๆกันบ้างนะคะ ก็จะประกอบด้วยมะขามป้อม ใบพลูคาว เบต้ากลูแคน ขมิ้นชัน สมอไทย แล้วก็ผงโป๊ยกั๊กค่ะ ส่วนผสมเขาเป็นออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ หนึ่งกระปุกบรรจุมา หกสิบ เม็ดค่ะ ก็คือสามารถทานได้ สอง เดือนเลยนะคะ ถือว่าคุ้มมากจริงๆ เขามาในรูปแบบของแคปซูลนะคะ สีขาวทานง่ายค่ะ ผงเขาจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะทาน หนึ่ง เม็ดแคปซูลนะคะ ขณะท้องว่างหรือก่อนมื้ออาหารค่ะ จะเป็นตอนเช้าหรือก่อนนอนก็ได้นะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการบรรเทาอาการภูมิแพ้นะคะ หรืออยากดูแลสุขภาพร่างกายให้มีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้น แนะนำตัวนี้เลยค่ะ G Herbal ดีแน่นอนค่ะ